หากชอบแม่หมออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกเดือนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับแม่หมอต้าอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทั้งผู้ชมเก่าและผู้ชมใหม่นะคะขอบคุณชาวพิจิกมากๆขั้นแรกก็ต้อง Happy Birthday ก่อนนะคะขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับชาวพิจิกทุกๆคนเลยนะคะทั้งปี 63 มามีแต่เรื่องไม่ดีเลยนับจากนี้ไปนะคะขอให้มีแต่สิ่งที่ดีขอให้สุขสมหวังขอให้เป็นปีที่แบบว่ามีแต่สิ่งดีๆทุกสิ่งทุกอย่างการงานการเงินครอบครัวความรักทุกอย่าง happy ขอให้หมดทุกข์หมดโศกนะคะ ก็ Happy Birthday ชาวพิจิกทุกๆคนเลยนะคะแล้วก็ท่านใดที่มาใหม่นะคะ อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบเพราะว่าแม่หมอต้องบอกกันว่าไพ่ของแม่หมอไล่ปัจจุบัน ไล่ไพ่ตามตัว สถานะของคุณตอนนี้นะคะไล่อดีตไล่อุปสรรคนะไล่ไทม์ไลน์ของปัจจุบันและอนาคตไพ่สรุปดังนั้นท่านที่เข้ามาชมใหม่เนี่ยแนะนำว่าควรจะดูให้จบเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แม่หมอเนี่ยทำแบบว่าไล่ไทม์ไลน์มาทั้งหมดถ้าข้ามไปเนี่ยมันก็จะแบบขาดช่วงแบบอดีตอนาคตกว่าจะเป็นปัจจุบันอะไรอย่างงี้ใช่ปะดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าดูให้จบนะคะแล้วใครที่มาใหม่อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแม่หมอจะทำคลิปแค่ เดือนละครั้งนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบไม่เห็นว่าแม่หมออัปเดตแล้วเนาะนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเลยนะคะ อ่ะ ก็ทีนี้มาดูกันนะคะพิจิกนะคะดูได้ทั้งลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ราศีแล้วก็วันที่ก็คือวันที่ 22 ตุลาถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนบางท่านเข้ามาใหม่อาจจะงงเอ๊ะทำไมวันที่แม่หมอต้าไม่เหมือนช่องอื่น แม่หมอใช้วันที่ตามหลักสากลนะคะดูของแม่หมอเนี่ยสามารถดูคลิปของต่างประเทศได้นะคะเพราะว่าต่างประเทศนะคะจะใช้วันนี้เป็นวันสากลกันก็คือดูเหมือนกันทั่วโลกเลยนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะไพ่ประจำตัวค่ะไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่6ดาบ6ดาบเนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกเหมือนว่าตอนนี้คุณกำลังเหนื่อยนะคะสิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวคุณได้10ดาบเอาขอโทษค่ะ10ไม้เท้า มีความรู้สึกเหมือนคุณกำลังเหนื่อยกับการพยายามทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่เนาะ เหมือนพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะขวนขวายอยู่ฝ่ายเดียวหนักคนเดียวนะคะรับผิดชอบ งานความรักหรืออะไรพวกนี้การเรียนคือคุณรู้สึกว่า คุณรับผิดชอบเยอะมากนะคะทีเนี้ยบางครั้งการที่มันเหนื่อยเกินไปคุณก็อาจจะคิดว่า เฮ้ยถ้าเราอยู่ตรงนี้มันเหนื่อยมันหนักอะ ฉันไปหาที่อื่นที่แบบ มันเป็นที่ของฉันที่ฉันไม่ต้องพยายามอะไรแบบนี้หรือเปล่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าแม่งตรงนี้แม่งเหนื่อยว่ะ move on ดีไหมหรือ move forward หรือไปไหนก็ได้ที่รู้สึกว่าตรงนี้ไม่มั่นคงไปหาความมั่นคงข้างหน้าดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แม่หมอมีความรู้สึกเหมือนว่าคุณจะไปนะ ทีนี้อดีตที่ผ่านมานะคะ ไม่แน่ใจตัวคุณมีคนที่3หรือเปล่านะคะ เพราะว่าในไพ่ของคุณในคน3คนตำแหน่งคนรักได้ไพ่9ดาบเขาก็เครียดเขาก็คิดมากเรื่องคุณนะ ส่วนตัวคุณเองเนี่ยแม่หมอไม่แน่ใจว่าคุณเป็นคนแบบยังมีใครคุยเผื่อเลือกหรือเปล่าหรือมีบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์นี้ไหมอาจจะเป็นฝั่งคุณฝั่งเขา แล้วก็ ลักษณะความสัมพันธ์เป็นเหมือนแบบอยู่กันแบบช่วยเหลือกันอะเขา support คุณคุณ support เขาอะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะ อันนี้เป็นอดีตนะต้องบอกก่อนว่ามันคืออดีต ทีนี้อุปสรรคและปัญหาปัจจุบันละตอนเนี้ยปัญหาคืออะไร ปัญหาคือ justice แล้วก็สี่ดาบ ตำแหน่งคนรักได้ไพ่ justice นะคะ justice อาจจะหมายถึงชาวราศีตุล อาจจะหมายถึงการเอกสารกฎหมายสัญญาการหย่าร้าง หรือความสัมพันธ์ที่คนรักเย็นชานิ่งถ้าโดนบอกเลิกมาจะบอกว่า ถ้าเลิกกันเนี่ยไพ่บอกเลิกกันเนี่ย การกลับมาคืนนี้ค่อนข้างจะยากดังนั้น ดูและ เก็บไปคิดนิดนึงคำบางท่านเนี่ยเหตุการณ์พวกนี้อาจจะยังไม่เกิดนะคะ แม่หมอก็อยากจะแนะนำว่าฟังคลิปแม่หมอแล้วอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจที่จะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะหลายท่านแบบล่าสุดเนี่ยมาดูดวงกับแม่หมอเขาบอกเลยว่าเขาไม่กล้าที่จะดูคลิปแม่หมอเลยเพราะทักอะไรไปคือมันตรง ดังนั้นเนี่ย แม่หมอทักแล้วนะว่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจทำอะไรไปเพราะว่าครั้งนี้ การแก้ไข ให้มันกลับมาดีเหมือนเดิมมันค่อนข้างยากเพราะตก justice คือถ้าเป็นไพ่ใบอื่นเนี่ยหมอจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ justice คือแบบพิพากษาแล้วและมันเป็นทางที่ จะทำให้คุณเจ็บ แม่หมอบอกเลยว่าถ้าตัดสินใจหรือทำอะไรออกไปครั้งนี้ผล feedback ออกมาคือคุณจะเจ็บ เขาอาจจะเย็นชาใส่คุณหรือคุณอาจจะเย็นชาใส่เขา สี่ดาบความสัมพันธ์นิ่งนะคะนิ่งแต่เจ็บปวดจะเป็นลักษณะอย่างนั้นดังนั้นแนะนำว่า เลี่ยงการทะเลาะกันเลี่ยงคำพูดที่จะทำร้ายกันนะคะแม่หมอต้องบอกตัวเองเพราะว่าตัวเองก็เป็นชาวแบบ ดาวจันทร์เป็นอารมณ์พิจิกนะคะบางทีก็จะแบบมีแบบเซนซิทีฟบ้างนะคะชาวพิจิกก็จะมีบ้าง ทีนี้ความรู้สึกนึกคิดนะคะได้อัศวินถือไม้เท้าแล้วก็ราชินีถือดาบ ใจหนึ่งก็อยากจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเรียนนะอยากจะจัดการเดือนนี้จะรู้สึกมี energy มีพลังงานเยอะนะคะ มีแล้วก็ไม่ชอบปัญหาด้วยราชินีดาบเป็นคนไม่ชอบปัญหามีปัญหามีอุปสรรคมีอะไรเข้ามาปุ๊บเนี่ยฉันรู้สึกว่าฉันจะจัดการฉันจะพูดเธอทำแบบนี้กับฉันใช่ไหมฉันไม่ชอบนะคือเบาได้เบาค่ะเบาได้เบานะ <laughs> คือแบบไม่ต้องไปแบบจะต้องจัดการรู้สึกทุกอย่างเพราะบางทีความรักมันเป็นเหมือนการสาวไส้ให้กากินอะคือแบบพูดอะไรไม่ดีออกไปเนี่ยสุดท้ายมันก็วกกลับมาที่ตัวเราคือเราก็เจ็บเองอะ ดังนั้นเนี่ยไม่พูดอะไรดีกว่านะคะ ปัจจุบันนะคะได้ไพ่ The Magician นะคะ7เหรียญ The High Priestess แล้วก็ The World แม่หมอมีความรู้สึกเหมือนว่า ไม่คุณก็คนรักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา take action เต็มที่นะ เราดูแลคุณเต็มที่นะเรามอบความรักให้คุณเต็มที่นะแต่ว่าทำไมอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า เขาไม่เห็นรู้สึกเหมือนเราเลยอะ อ๋อแล้วก็รู้สึกเหมือนว่า เขาไม่เห็นค่าเราเลยบางท่านความสัมพันธ์เป็นแบบไม่เปิดเผยนะคะมี The High Priestess เข้ามานะคะ ไพ่บอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก ดูแล้วแบบ เสน่ห์เตะตาเตะใจมากนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ดันเป็นแบบ ไม่เปิดเผยมีหรือมีความลับอะไรบางอย่างต่อกัน The World นะคะรู้สึกเหมือนบางทีแบบ มันเป็นช่วงที่จะต้องห่างกันอะ อาจจะต้องห่างกันนะช่วงนี้นะ The World นะมันเป็นไพ่จบไพ่ใบสุดท้ายของ Major Arcana Distance นะคือแบบมันจะต้องมีช่วงระยะห่างกัน แล้วก็อาจจะมีต้อง แยกกันพักหนึ่งหรือบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติก็ได้ หรือนะคะอีกกรณีหนึ่งคือไม่ได้เลิกกันหรอก ยังคุยกันอยู่ยัง keep in touch กันอยู่นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่า มันไม่ค่อย ประทับใจในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ ดูแล้วยังแบบมีระยะห่างเหมือนเดิมกับเดือนที่แล้วแล้วเนี่ยมีระยะห่างเนี่ย แต่ถามว่ายังปล่อยมือไหมก็ไม่นะ The Magician ก็ยังแบบ อาจจะยังคุยกันอยู่แต่ความสัมพันธ์อาจจะแบบไม่ได้ ดีหวานแหววอะไรอย่างนั้น อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะได้ไพ่5ดาบ อัศวินดาบ คิงดาบ แล้วก็ The Hierophant มีพลังงานของธาตุลมโผล่ขึ้นมาเยอะเหลือเกินค่ะ เน้นราศีตุลนะคะ เพราะว่าไพ่ Justice โผล่ขึ้นมา แล้วก็มีอาจจะหมายถึงชาวราศีธาตุลมก็คือกุม ตุล เมถุน และพฤษภโผล่ขึ้นมานะคะ มีพฤษภโผล่ขึ้นมาด้วย คือคุณจะรู้สึกเหมือนว่าคนรักดูเย็นชา คนรักดูไม่สนใจ จากที่เขาเคยช่วยเหลือ support เรา เขาจะดูนิ่ง แล้วก็ นิ่ง แล้วก็แบบดูไม่ค่อยจะสนใจอะไรคุณสักเท่าไหร่ เรื่องที่เขาให้เราเนี่ยให้เขาตัดสินใจเนี่ย เขาก็ดูแบบไม่ตัดสินใจไม่ทำอะไร แล้วเราก็เลย รู้สึกเหมือนว่า เขาทอดทิ้งเราอะ นะ แต่ยังไงอะเขาจะบอกว่าคนนี้เป็นคนใจดีนะ ใจดีมากเลยนะไพ่ The Hierophant นะเป็นคนที่ใจดีแล้วก็อบอุ่นมากๆ ไม่แน่ใจว่ามีบุคคลที่3โผล่ขึ้นมาด้วยไหมนะ แต่ The Hierophant เป็นคนที่ใจดีและอบอุ่นค่ะ ช่วยเหลือ support ดีมาก ทีนี้มาดูไพ่สรุปนะคะ ราชินีถือดาบ Strength The Tower แล้วก็5ไม้เท้า ราชินีถือไม้เท้าเนี่ย แล้วมี King ถือไม้เท้า แล้วมีไพ่2ถ้วย บางท่านเนี่ย involves นะคะ with soulmate นะคะ คือเกี่ยวข้องกับเนื้อคู่ เพราะไพ่3ใบนี้มานะคะ นะคะเนื้อคู่โผล่ขึ้นมานะคะคิงไม้เท้าราชินีไม้เท้าแล้วก็ soulmate สองถ้วยโผล่ขึ้นมา ก็แม่หมอมีความรู้สึกเหมือนว่า พลังงานของเนื้อคู่ในคนที่คุณแบบ เดียวอยู่เนี่ย ก็มีโอกาสจะเป็นคู่ของคุณเยอะแล้วเนี่ยมีคิงดาบราชินีดาบโผล่ขึ้นมาอีกนะคะคนนี้ก็คู่กันนะคะแต่ว่าเป็นคู่ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะซาดิสกันนิดนึงนะคะถือทั้งไม้เท้าถือทั้งดาบใส่กันนะคะ บางท่านช่วงนี้นะคะแนะนำทำงานโฟกัสงานไปก่อนความรักปวดหัวค่ะนะคะตัวเองเข้ามาเหนื่อยค่ะคนรักค่อนข้างที่จะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงดื้อมากนะคะเอาแต่ใจนะคะเนี่ยมีปัญหาปุบปับฉับพลัน คุยกันไม่ลงตัวนะระวังนะคะ มีปัญหาเข้ามาปุบปับฉับพลันนะ ระวังนะคะ แม่หมอเตือนแล้วนะ อ่ะทีนี้มาดูไพ่ Oracle ค่ะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ Heart to Heart Conversations ไพ่บอกมีอะไรให้คุยกันตรงๆตำแหน่งคุณได้เดวิลคุณรู้สึกหงุดหงิดจังเลยจะเป็นประจำเดือนหรือเปล่าฮะ นะคะรู้สึกหงุดหงิดกับคนรักเหลือเกินไม่ค่อยได้ดั่งใจตำแหน่งคนรักได้10ถ้วยเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะรักครอบครัวมากเลยนะ ค่อนข้างที่จะแบบ แคร์ครอบครัวรักครอบครัวเขามากเลยอะไพ่บอกว่ามีอะไรคุยกันตรงๆอย่าไปใช้อารมณ์นะคะตัวคุณและเดวิลจะรู้สึกหงุดหงิดคุยกับเขาแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดใจอะ ใบต่อไป let your friend help you นะคะช่วงนี้ตัวคุณจะมองโลกในแง่เศร้ามากเลย มองโลกในแง่ลบมากเลยทำอะไรก็แบบเศร้าใจสิ่งดีๆยังมีอยู่2ถ้วยความรักคู่แท้ของคุณมีนะคะ อย่าไปมองอะไรที่มันไม่ใช่ของเราบางท่านถ้าเลิกถ้าสูญเสียเนี่ยหันหลังมาคุณจะเจอคู่แท้ค่ะ นะคะ และใบสุดท้าย playfulness ไพ่บอกว่า ปลดปล่อยใจของคุณนะคะให้มีความสุขกับเวลานี้นะคะ เดือนนี้คุณจะอาจจะโฟกัสเรื่องของการงานเป็นพิเศษ นะคะหรือคุณอาจจะเจอคนรักจากที่ทำงานก็ได้นะคะมีไพ่เนื้อคู่เข้ามาด้วยโซเมตนะเขารักคุณและเขา คุณเนี่ยคนนี้เป็นคู่กันเนี่ยมันจะมีแบบ มีพลังงานหรือแบบ มันเรียกว่าไงมันจะรู้สึกเคมีมันแบบเฮ้ยคนนี้มันแปลกๆคนนี้มันมีพลังมันสื่อถึงกันอะ แล้วไพ่มันโผล่ขึ้นมาก็ลองเปิดใจดูนะในใจคุณในไพ่ราชินีถือถ้วยเป็นคนเซนซิทีฟนะคะอ่อนไหวแล้วก็ห่วงใยคนอื่นโอเคมีราศีใดโผล่ขึ้นมาบ้างนะคะเดือนนี้ราศีมังกร ราศีตุลนะคะ ราศีพฤษภโผล่ขึ้นมาแรงมากๆนะคะ อ๋อราศีสิงห์ด้วยอีกหนึ่งราศีค่ะโผล่ขึ้นมานะคะ แรงมากๆนอกนั้นก็จะเป็นธาตุลมกับธาตุไม้ค่ะที่ชัดนะคะธาตุลมกุมตุลเมถุนแล้วก็ธาตุไฟนะคะก็คือเมษสิงห์ธนูที่ละธาตุ จะค่อนข้างมาแรงในเดือนนี้นะคะ เอาล่ะ ท่านใดชอบแม่หมอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วย ใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวติดต่อที่เพจนะคะ Vida Tarot 99นะคะ ติดต่อดูดวงที่นั่นได้เลย พูดคุยเมาส์มอยปรึกษาได้ทุกเรื่องนะคะ เอาล่ะ วันนี้ก็แม่หมอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ หากชอบแม่หมอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกเดือนค่ะ